อย่าแผ่วอย่าแผ่วแผ่วเดี๋ยวเขาหยุดตรงนั้นนะ
ว่าไงวัยรุ่น
เออ
พี่โจนมาเหรอ
แชร์
เฮ้ยสว่างขึ้นมาเลยพอเห็นฟันแบงค์ฟัน เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเป็นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากของน้องแบงค์
จริง ไม่ได้บูลลี่เรื่องฟันใด
ไม่ไม่ไม่เราเราแบบรู้สึกแบบขนาดเราเป็นผู้ชายเองเรายังรู้สึกแบบโอ๊ยอะไรเลย
เฮ้ยรู้สึกยังไงนะ ขอฟังอีกที
เหมือนแบบเหมือนแบบรู้สึก
ๆยังไงนะ
ระทวยอ่ะเวลาเห็นอ่ะเออน่ารักไงน่ารัก
อ๋อ เราโปเราโบบะตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาแต่เดินเลย
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนจะโบบะเดี๋ยวเราให้ทุกคนทั้งสี่ท่านแนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆในรอบนี้สักหน่อยดีกว่าอ่ะมา
สวัสดีครับ
โอ้โห
ใหญ่มาก
แสดงว่านอนเต็มอิ่ม
นึกว่าอยู่อิมแพคเมื่อกี้ตกใจ อ๋อโทษโทษ
ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ธิตินะครับ รับบทเป็นเพชรครับผม
แบงค์ธิติเพชรค่ะ เอ้ยเอ้ยแต่ได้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 
ใบเฟิร์นค่ะรับบทเป็นอีนาค่ะ
อีนาค่ะ
สวัสดีครับผมฟาวเวอร์ครับ
เฮ้ย
Power Power
พาวเวอร์พาวเวอร์ครับ nadech ครับผม
ทาวเวอร์ nadech ค่ะ
สวัสดีครับผมเมธครับผู้กำกับครับ
พี่แม่พุ่มกับค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมแจกรางวัลด้วยเหมือนเดิมเช่นเคยแต่ว่าก่อนจะไปเล่นเกมกันเรามาคุยกันสักนิดนึงเนาะเหมือนทุกครั้งอ่ะ เริ่มกันที่ใครดีเริ่มกันที่ใบเฟิร์นอ่ะพี่แบงค์พี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์ พี่แบงค์ character ที่เราเห็นในหนังอ่ะต้องรับบทเป็นแบบหนุ่มหล่อหล่อลวงเนอะต้องใช้รอยยิ้มหล่อลวงสาวๆทีนี้อยากรู้ว่าส่วนไหนบ้างที่มันยากมันง่ายมันใกล้เคียงตัวเรามันไกลตัวเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ครับ ใช่ครับ อ่าส่วนง่ายที่สุดคือการยิ้มครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตปกติอยู่แล้ว การยิ้มแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนยิ้มเก่ง
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือเราต้องยิ้มให้ใส่ซื่อที่สุดแต่ข้างในเนี่ยเราต้องมีแผนการอยู่ข้างในด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ซับซ้อน
ตอบมีสาระเลยอ่ะ
ลึกมาก
ซับซ้อน
ลึกเลยอ่ะ
ครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ง่ายและสิ่งที่ยากสำหรับตัวเพชรนะครับ หลายๆคนอาจจะได้เห็นนะครับ ฟันทั้ง สามสิบสอง ซี่ของผมบนจอภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ครับถ้าเกิด
จริงๆตอน
ถ้าเกิดมีอะไรที่ติดฟันอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าจอมใหญ่บวกกับฟันผมใหญ่ด้วยจริงๆครับ
จริงๆพี่เมธต้องขึ้นเครดิตด้วยนะคะว่าฟันแบงค์รับบทโดยแบบ ไม่ต้องไม่ต้องหรอ
แค่แค่รอยยิ้มนี่เวิร์กช็อปอยู่ประมาณห้าเดือน เฉพาะไปยิ้มอย่างเดียวเลยครับไปหาไปหาครูผู้เชี่ยวชาญเรื่องการยิ้ม
จริงเหรอ
ระดับประเทศ
ทันตแพทย์ด้วย
อันนี้จริงปะ
ใช่ฝึกยิ้มอยู่ห้าเดือน
หนูเชื่อแล้วนะ
ใช่
ยิ้มอีกสักทีสิยิ้มอีกสักทีหนึ่งขออีกสักทีหนึ่งอีกสักทีเอาเอาคิดซะว่าทุกคนตรงนี้เป็นพี่กนกพรให้หมด แล้วอ้อนทุกคนในนี้ด้วยรอยยิ้มนี้เลย อุ้ย ด้านนี้มีคนถามว่าขอเป็นตัวแทนพี่กนกพรได้ไหมด้วยวะ หนึ่งสองอายิ้มไปแล้วเหรอเออขอเสียงปรบมือให้รอยยิ้มน้องแบงค์ด้วยนะคะ น้องเพชรของเรามาถึงสาวสวยอีนา สุดยอดสุดปัง
อ่ะ
อีนาขอบคุณค่ะ
ขโมยขโมยขอขโมย
เรามีซาว
ทำไมเอาของน้องไปอ่ะ
ขอขโมยขอขโมยโทษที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 
ได้ได้
พี่
แย่งมุกด้วย
อ่ะ
เอออ่ะ
อ่ะ อีนาในเรื่องเราจะเห็นว่าใบเฟิร์นอะในเรื่องอีนาเล่นเป็นคนแบบโกโกเปิ่นเปิ่นพี่ถามแทนทุกคนว่าอันเช่นเดียวกันคำถามคล้ายๆกันคือ
เออ
ส่วนไหนที่มันใกล้เคียงเราส่วนไหนที่มันยากง่ายยังไงสำหรับการเล่นเป็นอีนา
ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลตัวมากอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีการเวิร์กช็อปต่างๆ แบบหา character ที่มันแบบไม่ซ้ำจากเรื่องอื่นๆที่เคยเล่น
อืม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 
แล้วก็แบบ ท่าทางแปลกๆเรียกแปลกๆ ความคึกความอะไรอย่างงี้
อืมอืมก็จะไม่เหมือนแบบ comedy เรื่องก่อนที่เป็นพิงอะไรอย่างงี้เนาะเออเออและอีกอันหนึ่งที่มันไกลตัวก็คือเรื่องการพูดอีสานถูกไหม
ใช่ พยายามให้มันต่างกัน ใช่
เรื่องนี้มันยากไหมฝึกนานไหมภาษาอีสาน
ฝึก คือฝึกวันมาโอ้ย
สามปี
สามปี
มากไป
อ๋อ
ฝึกก่อนที่จะรู้ว่า
บทยังไม่ทันเริ่มเลย
ฝึกก่อนที่จะรู้ว่าจะได้เล่นหนังเรื่องนี้อีก
เออเหมือนมีเซนส์ใช่ไหมฮะ
ใช่มันมีเซนส์
อ๋อนี่คุณมีจิตสัมผัสหรือเปล่า
สองคนนี้เชื่อไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนน่ากลัวมากพูดไปเรื่อย
แล้วฉันเป็นคนเชื่อคนง่ายฉันก็ตั้งใจฟังมันได้เหรอวะฝึกก่อนที่รู้เล่นเรื่องนี้แล้วรู้ได้ไงวะ
มันก็จะฝึกจะฝึกวันถ่ายแหละค่ะ
คิดตามจริงอ่ะ
ก็จะมีพี่พี่
โอเคฝึกตอนถ่ายได้ใคร
ก่อนหน้านั้นเตรียมมา เพราะว่าพี่แบร์สอน แล้วก็พี่แบร์ก็สอนในกองอีก ตอนถ่ายอยู่ก็นั่งเฝ้าอยู่หน้ามอนิเตอร์เหมือนมีผู้กำกับสองคนนะคะ
อ่า
คนหนึ่งเช็ค acting คนหนึ่งเช็คภาษา
คนหนึ่งเช็ค
คนหนึ่งฟังเสียงอีสาน
ใช่
ว่าได้หรือเปล่า
ทุกคนคิดว่าผ่านไหมคะสำเนียงของใบเฟิร์นผ่านเออขอเสียง
พี่คนนั้นน่าจะเป็นคนอีสานนะยกโอเคด้วยใช่ไหมฮะ
เออมีใครมีคนเออขอเสียงปรบมือให้กับสำเนียงอีสานของใบเฟิร์นด้วยนะคะอีนาเรื่องนี้
อ๋อ
เก่งมากเก่งมากเพราะเรารู้สึกว่าการพูดภาษาถิ่นมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันเนอะเราต้องใช้อารมณ์เราต้องมีแบบอารมณ์ร่วม
ยากยาก
ยกความดีความชอบให้พี่แบร์
พี่แหม่มมาพูดเก่งสุด
เออใช
เป็นยังไงคะพี่แหม่
่
พี่แหม่มพูดเก่งสุด
มพูดเป็นยังไง เช่น
พี่แหม่มเนี่ยเอ่ออีสานตอนใต้
อ๋อ จะมีจะ
อีสานมีแบ่งด้วยเหรอ
แต่ละอีสานจะมีอะไรสำเนียงแยกลงมาอีก
ใช่ก็คืออีสานแล้วก็ลงไปใต้ภาคใต้เลย
เอาภาคใต้แล้ว
ใช่เลยเหรอ
เออ
ทองแดงแล้ว
เออ
ครับ
พี่แหม่มจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ
เอาวาลโซ่
<laughs>
เฝ้าโลด
ไม่แต่ว่าของพี่แหม่มเองในเรื่องเขาก็ยาก
โอ้ พูดไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อพูดไม่ได้
อยู่แล้วหรือเปล่า
<laughs> เราสนใจใครกันดี
เออยังไงนะ
ฮะ
อ่ะทาวเวอร์ครับทาวเวอร์จะพูด
อ่ะทาวเวอร์ทาวเวอร์มาถึงพี่พี่แบร์ของเราพี่แบร์
ว่าทำไม ครับพี่แบร์ครับผม
พี่แบร์ได้ได้เห็นชัดเจนว่าเรื่องนี้เปลี่ยนหลาย character มากถูกไหมแตกต่างจากเรื่องอื่นเราอยากรู้ว่ามันมีความยากไหมว่าแต่ละตัวเวลาจะ
ใช่ครับ
turn ไปตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันก็ยากนะครับเราก็ทำงานกันเวิร์กช็อปกันไปค่อนข้างอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะเกือบสองสามเดือน
ครับ
อืมอืมอืม
ได้ นะครับผมแล้วก็แล้วก็เอ่อฮะ
จะมีอะไร
แล้วก็แบบ
มันมีอะไรเหรอ
มันแต่ว่ามันสนุกอะที่เราได้แบบลองเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ทีตามแบบเกมต้มตุ๋นของทาวเวอร์อะไรเงี้ยครับเออมันก็สนุกมันสนุกสนุกที่ได้เปลี่ยนเอ่อรูปลักษณ์ภายนอกด้วยใช่ไหมอย่างเช่นตอนไปเอิ่มโรงแรมก็จะใส่วิกใส่แว่นอะไรเงี้ยเสื้อคอปกอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ อ่าอ่าใส่วิกด้วยเหรอ
เออ จริงๆอะใส่ใส่ใส่วิกถ้าถ้าลองสังเกตดูแล้วนั่นคือวิก
ดูออกปะ
อุ้ยคนมีรูปอยู่รูปพี่แบร์ใส่วิก
ดูออกปะ
ฮะ
ใช่ เดี๋ยวลงไอจี
ผมยาวเหรอ
ไม่ใส่วิกอันนี้ดิ
อ๋อ
ผมยาวใส่ตอนไหนอะแต่งหญิงเหรอ
ผมหน้ามาเออ
เออ
เออ
แต่งหญิงแต่งหญิงแอบแต่งหญิงไว้
เออ อ่ะชอบลุคไหนกันบ้างคะมีใครชอบลุคไหนกันบ้าง
โอ้ย
ดูออกไหมว่าใส่วิกถ้าดูไม่ออกทำไงดูอีกรอบเออ
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วตัวพี่แบร์เองชอบลุคไหนเป็นพิเศษ
จริงๆมีฉากหนึ่งที่ขอบกางเกงในแลบขึ้นมาด้วย
ยังไง เฮ้ยเฮ้ย
อ่าต้องไปดูอีกรอบ
เราขายกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ด้านด้านนี้เริ่มคิดแล้วนะว่าฉากไหนวะฉากไหนวะ
อ่า จริงๆถ้าสังเกตดีๆจะเห็น
ดูกี่รอบ ในนี้มีใครดูมากกว่าหนึ่งรอบแล้วบ้างคะ สองรอบ สามรอบ สี่รอบห้ารอบ หกรอบเจ็ดรอบ แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดคุณพี่ สิบเอ็ดสิบสอง โอ้
สุดยอดอ่ะ
สิบสองเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาโปสเตอร์อเล็กให้ได้ไหมคะเอาโปสเตอร์อเล็กให้ดูสิบสองรอบเนี่ยของคุณพี่เท่าไหร่ด้านนี้
หมายถึงดูดวงเหรอฮะ
หนังครับ
ดูหนัง
อ๋อ
พี่ฮะ
แปดแปด
ดูหนังอ๋ออ๋อ
ดูดวงไม่ดูบ่อยๆพี่คนฉายดูกี่รอบแล้วครับผม
สิบสี่
สิบสี่อ๋อดูตั้งแต่วันจันทร์แล้วเอ้ยดูตั้งแต่วันที่สองแล้วฮะที่สามแล้ว
สี่ เออ
เออ
ลืมแล้วถึงไหนอ่ะมาที่ผู้กำกับของเราบ้างคุยกับพี่เมธบ้าง
ครับ ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่เมธตอนนี้หนังเราเข้ามาสามเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้สบายดีไหมคะ
อะไรนะครับ สบายดีครับ
อ๋อโอเคหมายถึงหนังค่ะหนังกระแสตอบรับ feedback เป็นยังไงบ้างพี่เมธไป
กระแสตอบรับดีครับทุกคนชอบใช่ไหมครับดูแล้ว อ่านั่นแหละครับ เราก็ยินดีกับความชอบของทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนักแสดงทุกท่านและทีมงาน ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเจอกันคราวหน้า
ยังไม่จบยังเรามีของรางวัลแจกเมื่อกี้เราฟังพี่เมธแล้วฟังนักแสดงแล้วฟังแบงค์ฟังใบเฟิร์นแล้วเราอยากฟังคนดูบ้างนะคะใครที่แล้วเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าใครดูหลายรอบใครเพิ่งดูนี้เป็นรอบแรกบ้างคะ
ครับ
อ่าก็เยอะอยู่เนี่ยค่ะถึงเวลาแล้วนะคะเนี่ยอยากฟังว่าใครมีความคิดเห็นชอบฉากไหนหรือมีคำถามฉากไหนอยากรู้อยากทราบนี่เป็นโอกาสของคุณแล้วเรามีของรางวัลมาแจกด้วยใครกล้าถามของรางวัลเป็นอะไรคะ อ่าน้องพนักงานเลอแกรนคนนี้นะคะ
เรามีโปสเตอร์ไว้ติดห้องน้ำนะครับผมจะทำให้คุณ
ขอบคุณนะคะโปสเตอร์โปสเตอร์น่ารักน่ารัก
ถ่ายท้องสบายมากขึ้นเพราะว่านึกถึงฉากเมื่อไหร่ก็ขำทุกครั้งไง
คิดแต่คิดแต่
ขำขี้แตกขี้แตน
เอออ่ะมีไหมคะใครอยากแชร์อยากพูดเชิญค่ะ
ครับผมผมอยากถามว่าทำไมทาวเวอร์ไม่กล้าขับรถเร็วอะครับในเรื่อง
อ่า
อ๋อ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือน สภาวะร่างกายซึ่งเวลาแบบเอ่อขับรถเร็วหรือว่ารถเข้าโค้งเอ่อแรงๆเนี่ยมันจะผะอืดผะอมอะครับเออเหมือนคนแบบเมารถง่ายอะไรประมาณเนี้ย
เหมือนเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ physical ร่างกายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนบางคนเวลาขึ้นรถไฟเหาะเราจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกรรมร้อยไง
อ่ะกรรมพันธุ์
ขอบคุณครับ
ดีนะฟังทันเนี่ยดีนะ
ไม่น่าเล่นด้วย
ดีดีดี
เออเหรอดีอ่ะพี่
ได้ได้ได้
ดีครับ
ได้ได้
โอเคเป็นกรรมพันธุ์อ่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวทีมทีมงานเอาของรางวัลเอาโปสเตอร์ให้นะคะ
เชิญรับได้เลยครับครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะมีอีกสักหนึ่งคำถามไหมคะอ่ะหันไปเห็นคุณพี่ท่านนี้พอดีขอขออนุญาตนะคะ ใครตอบพี่เมธ
นี่อันนี้ต้องพี่เมธพี่เมธต้องตอบ
พี่เมธหรือ
ผมตอบครับมันไม่ใช่น้ำลายจริงนะครับเป็นเทคนิคทางการถ่ายทำล้วนๆครับทุกอย่างขณะถ่ายทำเต็มไปด้วยความสะอาด
อ่า
อนามัยเกินร้อยครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเป็นเทคนิคเป็นเป็นเป็นเทคนิคในการถ่ายทำขอบคุณสำหรับคำถามนะคะน่ารักดีเดี๋ยวรับโปสเตอร์ขนาดเล็กนะคะอีกสักหนึ่งคำถามไหมคะด้านหลังได้นะ
ครับ ครับ
อ่ะได้ค่ะได้เลย ยังไงว่าไป เฮ้ยภาคต่อเหรอ
เฮ้ย อะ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 ไรนะครับ
ถ้าเพชร มีโอกาสจะแก้แค้น
อ๋อ
อืมอืม เออน่าสนใจ
ต้องรอดูภาคสองนะครับ
อ่า
คือ จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะไปอยู่แก๊งเดียวกันแล้วก็ไป หลอกลวงที่มันแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้
เหนื่อยแล้ว
นะ
เมื่อครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษในการถ่ายทำเหมือนกันครับผม เพราะถ้าเกิดหักขนาดนั้นผมไม่น่ามีอยู่แล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเดี๋ยวรับโปสเตอร์นะคะชอบหน้าพี่เมธเมื่อกี้มาเลยภาคสองมารวมกลุ่มกันได้เหรอวะ เหมือนเหมือนเส้นเรื่องยังไม่มาในหัวเนาะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับคำถามแล้วก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นทุกอันนะคะขอบคุณมากๆอ่ะเราพูดคุยกันไปหอมปากหอมคอแล้วถึงเวลาแล้วเราต้องมาเล่นเกมแจกของรางวัลกันบ้าง
ครับผม
วันนี้เราพี่แบร์แล้วกันพี่แบร์
ทำไมอ่ะ
ไปคนแรกเลย
ได้ได้
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะทุกคนตั้งใจดูนะคะอย่าลืมนะเด้งขึ้นมาก่อนนะใครรู้ใครคิดว่ารู้แล้วเด้งขึ้นมานะถ้าพร้อมแล้วมาคำที่หนึ่งค่ะ มีคนลุกมีคนลุกค่ะ คนนี้ก่อนปะคนไหนก่อนทีมงานอ่ะผู้หญิงก่อนท่านน้องผู้หญิงก่อน หล่อเลยนะคะ หล่อฮังกล้วย ถูกป่ะคะพี่แบร์ ถูกต้องค่ะรับเสื้อกับโปสเตอร์ไปเลยขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะเฮ้ยมันยากมากเหมือนกันเนาะ เฮ้ยดีอ่ะอ่ะคำต่อไปพี่เมธละกันพี่เมธละกันถัดมาเลย
ใช้เสียงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะใช้เสียงได้
ใช้เสียงก็ได้ใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามไปค่ะ เฮ้ยซาวนี้ได้เหรอ มีใครรู้ไหมคะอ่ะ มนุษย์เราเห็นท่านท่านนั้นเด้งก่อน
ใครยกก่อนนะฮะ
อะไรคะ รูปหล่อถูกไหมคะพี่เมธ
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะรับเสื้อไปเลยยินดีด้วยนะคะขอบคุณนะเสื้อกับโปสเตอร์นะคะ น้องใบน้องใบมา คำต่อไปนะคะเป็นน้องใบเฟิร์นใบอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ เด้งขึ้นมา คนไหนคนไหนคนนี้ปะ ของผู้ชายน้องผู้ชายค่ะทีมงานมาน้องชายตอบว่า หล่อเหลาถูกไหมคะใบเฟิร์นถูกต้องค่ะยินดีด้วยนะคะรับเสื้อกับโปสเตอร์ไปเลย ดีใจเราดีใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมโอเค อ่ะคำสุดท้ายให้น้องแบงค์ละกันพี่เพชร พร้อมไหมคะหนึ่งสองตั้งใจดูนะหนึ่งสองสามคำสุดท้ายค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทายหรือชมอันนี้ทายหรือชม เอาเอาเหรอ
โอ้ง่ายมากเลยครับ
อ่ะ
เวลาถ่ายรูปเราต้อง
หนึ่งสองสาม
พี่เสื้อดำครับ ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ ฉันชอบฉันชอบความที่ตัวเองเด้งขึ้นมาคนแรกแต่ไม่มั่นใจ คุณพี่เสื้อดำค่ะ คุณพี่นั่นแหละค่ะเสื้อดำขอบยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับเสื้อกับโปสเตอร์ไปขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากสี่รางวัลเรามีกันแค่สี่รางวัลนะใครใครยังไม่ได้ก็ไปรอลุ้นลงถัดไปเนาะอ่ะก่อนจากกันในวันนี้อยากให้อ่ะนักแสดงเริ่มเดินเล่นกันแล้วจุดนี้ค่ะ เริ่มเดินเล่นกันแล้วต่างๆ เดี๋ยวให้นักแสดงและผู้กำกับฝากหรือว่าขอบคุณเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยละกันเนาะแต่ฝากธรรมดากันมาหลายโรงแล้วเราอยากให้ฝากเป็น character กันเหมือนเดิม
พี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่โดนแกล้ง
อ่ะไปเลยค่ะพี่เมธ
พวกนี้ชอบแกล้งพี่
หนูเข้าใจหนูเข้าใจหนูเอ็นดู
ครับ
อ๋อพี่เมธแบบฝากแบบสั้นๆหน่อยครับเขา request มา
ใครแบงค์ไม่ใช่เหรอแบงค์ ใครนะฮะ อ่าแบงค์
อ่าเป็นไงล่ะ
ผมฝากแบบธรรมดาแล้วกัน
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะพี่เมธหนูช่วยพี่เมธก่อน
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากไปบอกเพื่อนนะครับชวนคนที่รักชวนเพื่อนๆชวนพ่อแม่ครอบครัวมาดูนะครับ เพื่อทำให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เมธครับ
และใบเฟิร์นครับจะฝากแบบ
ใบเฟิร์นค่ะ ใบเฟิร์นจะฝากแบบยังไงคะ
เฮ้ย
มันสุดยอด
บ้า เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยเบาๆ
จะฝากแบบรอยยิ้มที่แบบ hyper สุดๆเดินไปทางซ้ายทางขวา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง ลงต่อไปพี่โดนแน่
ขอโทษครับเชิญครับ
ฉันกลัวแทนเลยอ่ะ
เอางี้ดีกว่า เป็นมันเผาที่กำลังร้อนแบบเดือดๆเลยแบบ
เราจะพูดรู้เรื่อง
เครียดอะแบบเดินไปเดินมาแบบงุนง่านอะอยากฝากอะไรเยอะๆมันงุนง่านมากอะฮะ
เอองดงาม
ตอนนี้คนคาดหวังแล้วนะ
ไม่เอา
ตอนนี้ทั้งโลกคาดหวังแล้วนะ
ทุกคนคาดหวัง
อ่ะเอาเอาเป็นอีนาลูกไปหนึ่งสองสาม
ก็ ขอฝากภาพยนตร์ของพวกเราด้วยนะคะอ้ายคนหล่อลวงค่ะถ้าสนุกช่วยบอกต่อด้วยนะคะ
แย่
นั่นไงไม่เล่นไปเลย
ได้ได้ได้ อ่าจริงๆผมอยากทำแบบพี่แซมสันนะครับแต่ติดปัญหาตรงที่ฟันผมเนี่ยมันกินพื้นที่ช่องปากไปเยอะแล้วเหมือนกันไม่มีช่องว่างให้แบบการออกเสียงสอเสือมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ จานเสือ
ครับ ฉะนั้นผมก็จะฝากแบบธรรมดาแล้วกัน
อย่างนี้ดีกว่าให้ให้ ให้แบงค์อ่ะ อยู่ข้างหน้า แล้วก็พี่แบร์อยู่ข้างหลังพี่แบร์พูดแล้วแบงค์ขยับปากตามอ่า
อ่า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 น่าสนุก
ฝากแบบ lip sync
แบบอ่านปากแบบอ่านปากเหรอ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้
เอออันนี้ดีป่ะชอบ
ผมเนี่ยดีใจมากเลย ทุกคนน่ารักใจดีใจกว้างเหมือนน้ำทะเลเลย
ดีดี
ฝากฝากทุกคนด้วยนะครับผมอ้ายคนหล่อลวง
ขออ่ะส่งไป
รักทุกคนครับ จุบุจุบุ อ่ะ
อ่าขอเสียงอ่า
กูกูสนุกกูสนุกมากเลย
ขอเสียงปรบมือให้แบงค์กับพี่แบร์ด้วยครับ
ทำไมไปต่อ
สลับกันไหมตาพี่แบร์ละพี่แบร์ต้องฝากด้วยอ่ะ อ๋อต้องเป็นแบงค์ต้องเป็นแบงค์
ฝากไปแล้วฝากไปแล้วฝากไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
พอแล้ว
อ่ะได้ ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันดีกว่าเราถ่ายรูปรวมเดี๋ยวรบกวนทุกท่านนั่งแล้วก็ใส่หน้ากากให้ให้เนย่าหน่อยได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันเนาะ อ้าวเงียบเฉย ระหว่างนี้นะคะ ถ้าใครถ่ายรูปไป ใครถ่ายรูปไป อย่าลืมนะ ทุกคำติชมทุกรีวิวมีผลจริงๆ ใครแบบดูแล้วชอบ ประทับใจฉากไหนอยาก